ยิ่งใหญ่สุดอลังการ สืบสารงานประเพณี ชุมชนลาวเวียง สงกรานต์วัดเนินขาม
สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยไทย
ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง หลวงพ่อพุทธมาลีศรีเนินขาม นมัสการกราบขอพรหลวงพ่อชุน สักการะขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดเนินขาม ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท ในวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ชมฟรีคอนเสิร์ต จากวงดนตรีชื่อดังทุกค่ำคืน ตลอดทั้งงาน ร่วมสนุกรับของรางวัลมากมาย กับท้าวเวสสุวรรณประทานโชค ได้บุญ อิ่มท้อง รับโชค ลุ้นบัตรรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า และสร้อยคอทองคำ เริ่มงาน สิบสอง เมษายน สนุกสนานกับวงดนตรีชื่อดัง สำรวยเสียงแคน
พบกับหมอแคนรูปงามครับจากอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ เชิญ
สิบสาม เมษายน สุดมันกับวงดนตรี วาเลนไทน์
วัยรุ่นหน้าตาดีขอเสียงหน่อยเว้ย ไปโดนคลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยทำใจ อยากได้เพชรต้องมาสอกา น้ำตาเล็ดนึกว่าเกตก็อยาก
สิบสี่ เมษายน คอนเสิร์ตวงใหญ่กับวงดนตรี วาสนาโคราชโคราช
ไกลจากมาน้องยังจำหน้าบ่ลืมยามฟ้าครึ้มหัวใจก็ยิ่งห่วงอาสารคามบ้านนา เคยได้สบตาเที่ยวงานด้วยกันเพื่อนเรานั้นนำพาอาเกตส่งสายตาบอกความซึ้งในใจจ้า
สิบห้า เมษายน คอนเสิร์ตวงใหญ่สุดตระการตา กับวงดนตรี นอนาฏศิลป์
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานา เพลงอีแซวหนุ่มสาวอ๋อดูดาวบนา เจดีย์งามล้ำของโบราณโบราณเขามีงานทุกปีเสิร์ชยอดฮิต Amazing สุพรรณบุรี
สิบหก เมษายน คืนสำคัญวันสุดท้ายของงาน สนุกสนานกันสุดเหวี่ยงกับทีมงานวงดนตรีไทยรถแห่
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่นานได้ลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่โร
ติดต่อสอบถามร่วมบุญโทร ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สอง เจ้าอาวาสวัดเนินขาม ติดต่อจองร้านขาวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สี่ หก แปด เก้า ห้า ติดต่อเจ๊เจี๊ยบ อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันที่ สิบสองถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ยิ่งใหญ่สุดอลังการ สืบสารงานประเพณี ชุมชนลาเวียง สงกรานต์วัดเนินขาม ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง หลวงพ่อพุทธมาลีศรีเนินขาม นมัสการกราบขอพรหลวงพ่อชุน สักการะขอพรองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดเนินขาม ตำบลเนินขาม อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท
ทาแป้งสาวขาวขาวทาหน้า บุตรสบานาฟ้าสงกรานต์ฟ้อนรำวงรำสนุกรำสนานนวลนงครานฟ้อนรำงามดี ตีย้อนย้อนตีตีตีย้อนย้อน ปอดกลองยาวหนุ่มสาวร่วมย้อนตี ย้อนย้อน ตีตีตีย้อนย้อน ตี ย้อนย้อน ตีตีตีย้อนย้อน ฮ่าฮ่า ฮ่า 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 ฮ่านาวาสงกรานต์